The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
ละครกรรมในวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งงานอยู่กินกับสามี จนมีลูกด้วยกัน2คน แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเลิกรากันไปครับ นั่นจึงทำให้เธอมีมุมมองในเรื่องของความรักที่เป็นเพียงแค่เกมไว้เล่นสนุก และที่สำคัญเธอต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้น เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
พี่บอกให้กลับไปก่อนไงพูดไม่รู้เรื่องไง
ไม่กงไม่กลับมาแล้ว เป็นตายไงมันก็ต้องคุยให้รู้เรื่อง
อะไรฮะ
ปล่อย
นี่มันอะไรอ่ะพี่เกียรติ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
พี่เป็นเมียพี่เกียรติใช่ไหม
พี่บอกให้หยุดไง
ใช่ มีธุระอะไรกับฉัน
หนูรักพี่เกียรติ เรารักกัน หนูขอได้ไหมผัวพี่เนี่ย
น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยนะที่จะมาขอผัวฉัน อ๋อให้เกียรตินี่หาได้ดีแค่นี้เหรอหมดน้ำยาแล้วสิท่า
นี่แกเงี้ย
ทำไม
พอเถอะผู้กลับบ้านไปก่อนแล้ววันหลังค่อยคุยกัน
ว่าไงล่ะพี่ปู เห็นพี่เกียรติเขาบอกว่าพี่อะใจนักเลงไม่ใช่เหรอหนูถึงได้กล้ามาขอผัวกับพี่ไง แล้วพี่ล่ะกล้าให้หนูไหม
ฉันเป็นเมียเขามา10 ปี มีลูกกัน2 คน ผู้หญิงเธอเป็นใครฮะถึงกล้ามาขอเขาอะ
<laughs> เป็นใครอย่างนั้นเหรอก็เป็นเมียใหม่ที่พี่เกียรติเขารักมากนะสิ จริงไหมจ๊ะพี่เกียรติจ๋า แล้วพี่จะมีลูกกับเขามากี่คนจะอยู่ด้วยกันมากี่ปี มันก็ไม่สำคัญหรอกนะเพราะตอนเนี้ย พี่เขารักฉันไม่ได้รักพี่
จริงเหรอ พี่บอกฉันสิ ว่าพี่รักผู้หญิงคนนี้
พี่ยังรักปูเสมอนะ
ยังรักฉันอยู่เสมองั้นเหรอ
พี่ก็พูดให้จบสิจ๊ะ ว่าแต่ตอนเนี้ยพี่รักฉันมากกว่าเมียเก่าเมียแก่ของพี่แล้ว
ปูเงียบเลยนะ
พี่นั่นแหละเงียบเดี๋ยวหนูจัดการเอง ว่าไงล่ะพี่ปู จะยกให้หนูไหม
ผู้หญิงอย่างเธอคงไม่มีปัญญาสิท่าถึงได้กล้าบากหน้ามาขอของเหลือเดนฉันถึงที่เนี่ย เอาสิ ฉันเองก็เบื่อไอ้ผัวเฮงซวยอย่างนี้เต็มทนแล้วอยากได้นะก็เอาไปเลยเอาไป
ปู
ฮัลโหล
ปูเป็นไงบ้างอะ สบายดีไหมพี่คิดถึงปูนะ
พอพี่เกียรติฉันบอกพี่แล้วไงว่าต่างคนต่างไปอ่ะ
เจ๊ปู เฮ้ยไอ้ยิ้มมันชวนไปที่บ้านอ่ะมันชวนไปกินเหล้าอ่ะไปเปล่าอยากไปอ่ะ
เออไปดิ กำลัง
อ้าว จะไปไหนกันอีกเล่าฮะ โถ่ตั้งแต่กลับมาเนี่ย เที่ยวทุกวันเลยนะเอง
โอ้ยแม่ คนกำลังมีทุกข์อยู่อ่ะมันก็ต้องผ่อนคลายบ้างนี่แม่บ่นจริงๆเลยอ่ะเออฉันฝากเลี้ยงลูกก็แล้วกันนะ
เออไม่ต้องห่วงหรอกว่าแต่เองน่ะระวังเนื้อระวังตัวไว้ด้วยก็แล้วกัน จ้ะ
เออนี่พี่ภูมิฉันลืมแนะนำพี่ปูให้รู้จักอ่ะพี่ปู เนี่ยพี่ภูมิลูกพี่ของฉันรู้จักกันไว้พี่
ดีจ้ะ
เฮ้ยแก้วนึงนะเว้ย ดูว่า เอา จ้องกันอยู่ได้เดี๋ยวก็ท้องหรอก
เออไอ้นี่
เยบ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 ให้พี่สาวจะนั่งก่อนเนี่ยพี่ปูนั่งนี่พี่
นั่งสินั่ง
เขามีลูกมีเมียแล้ว แต่เราก็ยังนึกสนุก อยากจะ คบกันเล่นๆแต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่เล่นด้วยเขาจะเอาจริงคือเหมือนก็คุยถูกคอกันมากกว่า ผู้ชายคนนี้ก็ดูดี พอคบได้เขาขอมาส่งที่บ้าน ก็ให้เขามาส่ง
แหม อารมณ์ดีจังนะ หนีลูกหนีเมียไปกินเหล้าได้เนี่ย อารมณ์ดีจังนะ
ว่าไงเนี่ย ฮะไม่หลับไม่นอน
ใครมันจะไปหลับลงล่ะ ก็ผัวมันไม่ยอมกลับบ้าน แทนที่จะมาดูแลเมีย ไม่มี กินแต่เหล้า
รำคาญ
ใช่ ฉันมันน่ารำคาญ นี่ฉันท้องลูกแกอยู่นะ แกยังมีหน้าไปกินเหล้าได้ทุกวี่ทุกวัน
เว้ยพอได้ไหม รำคาญ
ใช่สิ ฉันมัน
เป็นไรกันเนี่ย ท้องไส้ยังจะลิดมาก ไงล่ะ น่าเบื่อ
จ
เขากำลังท้องอยู่อ่ะ ก็น้อยใจเหมือนกัน ทางเรานี่ก็ไม่ได้คิดนี่ว่าเมียเขาท้องแล้วมันจะคิดมากขนาดไหนเราไม่ได้คิดก็ มันไม่ได้คิดจริงจังอะนะเขาก็เปิดตัวเลยแบบเที่ยวที่ไหนก็ไปด้วยกันเงี้ย
มาทำไมอะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าจะมาชวนปูไปเที่ยวไหนเนี่ย
เอา
เฮ้ยถ้าเองจะชวนปูไปเที่ยวไหนต้องบอกข้าก่อนนะเว้ยเพราะว่าข้าหัวของข้า
พูดมาพูดอะไรไม่รู้
หยุดหยุดหยุดไม่ต้องมาทรงสวีทกัน ฉันเนี่ยแค่แวะของมาให้แม่พี่ปูเขา
นี่ เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมารับ
ขับรถดีๆนะ
จ้ะ
ขับรถดีๆนะ
ไปละ
สวัสดีครับ มดขึ้น เยอะมากมดดำ ไต่ตอม หวานมาก
ทะลึ่งนะมึงอ่ะ
มานี่มานี่นี่มานี่เลยมา
บอลโอ๊ย
โอ๊ย
เรื่องอะไรของมึงไว้บอล
สรุปเจ๊จะคบกับพี่เขาจริงๆเหรอ
ตื่นเต้นอะไร
ตื่นเต้นดิก็พี่เขามีเมียอยู่แล้ว
แล้วไงเมียมันก็อยู่บ้านไปดิเกี่ยวอะไรอะค่ะ
โอ้ยเกี่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยก็เพราะว่าตอนนี้เมียเขาเนี่ยกำลังท้องกำลังไส้
เรื่องมัน
เฮ้ยอย่าเรื่องของมันดิเจ๊ แล้วถ้าเกิดเจ๊คบกับพี่ภูมิเนี่ยแล้วคนอื่นน่ะเขาคิดยังไง
ไอ้บอล เอ็งเอาเรื่องนี้มาพูดทำไมวะ เมียมันจะท้องจะคลอดเนี่ยก็เรื่องของมันดิไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าหน่อย ถ้าภูมินะมันจะรักข้าเลือกข้าเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เว้ย ของอย่างเงี้ย ใครดีใครได้
เจ๊ปูเอ้ย
จะไปไหนอีกละวันเนี้ย
ฉันก็ไปเรื่อยๆของฉันแหละแม่
นี่ข้าถามเองจริงนะ เองชอบมันเหรอไอ้ภูมิน่ะ
ก็ไม่ได้อะไรอ่ะฉันก็แค่คบเล่นๆไปงั้นแหละมีคนพาฉันกินฉันเที่ยวสนุกดีออก
อ้าวแล้วเรื่องไอ้เกียรติล่ะ
โอ๊ยแม่ นี่แม่เลิกพูดถึงผู้ชายพันนั้นให้ฉันได้ยินได้ไหม
ถึงยังไงมันก็เป็นผัวเองนะยังไม่ได้เลิกกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เลิกก็เหมือนเลิกแหละแม่ ก็มันมีเมียน้อยแถมยังให้อีนางนั่นน่ะมาหาฉันถึงที่ห้องแล้วตัวมันก็ไม่ได้ปกป้องอะไรฉันเลยแล้วอย่างเงี้ยแม่จะให้ฉันเอาผู้ชายอย่างเงี้ยมาทำผัวงั้นเหรอ
ถ้างั้นเองก็น่าจะพูดกับมันให้เป็นเรื่องเป็นราวไป
นี่ก็เป็นเรื่องที่สุดแล้วแหละแม่มันมีคนใหม่ได้ฉันก็มีใหม่ได้ ไม่เห็นจะสนเลย ไม่เลิกสิดี มันจะได้เจ็บอย่างที่ฉันเจ็บ
ปูเอ้ย ไอ้ภูมิน่ะ ถึงมันจะดีกับเองแค่ไหนแต่มันก็มีเมียแล้วแถมยังท้องอีกด้วย แม่ว่าเองอย่าไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วเลย
ใครเป็นเจ้าของใครเหรอแม่ ถ้าอยากให้รู้ว่ามีเจ้าของเนี่ยก็เอาโซ่หรือปลอกคอล่ามคอไว้ซะสิ ถ้าฉันกับภูมิจะรักกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับใครฉันเอาผัวมันไม่ได้เอาเมียมันนี่แม่
นี่เองจะเล่นกับไฟหาความเดือดร้อนใส่ตัวไปทำไม
แม่ ฉันเดือดร้อนอะไร ฉันก็อยู่สุขสบายดีนี่ มีเมียแล้วสิดี สะใจ
พี่ภูมิพี่ภูมิแย่แล้วพี่เมียพี่อะมาที่หน้าบ้านอะด่าจอจอโวยวายลั่นเลยพี่ทางที่ดีรีบกลับไปก่อนเถอะพี่ หน้าพี่
มาทำไมนะ เฮ้ย
ทำไมไม่รีบกลับไปอ่ะเมียมาตามแล้วไม่ใช่เหรอ
เรื่องราวชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อติดตามช่วงหน้า
เปิดให้บูชาเหรียญพระศรีคเนศวรรุ่นพิเศษมหาเศรษฐีมิราเคิลพลังมูจัดสร้างโดยมหาคณปติมีให้บูชาทางเพจมิราเคิลที่เดียวเท่านั้นเหรียญแห่งพิธีที่ผ่านการปลุกเสกใหญ่จากครูพราหมณ์ณโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า เหรียญพระศรีคเนศวรขนาด 3.2 เซนติเมตรมีลวดลายประณีตสวยงามด้านหลังมีสัญลักษณ์โอมเปิดให้บูชาเสริมความเป็นสิริมงคลแล้ววันนี้สนใจติดต่อ inbox ทางเพจ Miracle Channel TV หรือสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอขณะนี้ได้ครับ
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง